สวัสดีค่ะ เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องค่ะ มารีวิวในการกิน มื้อนี้สิไปฉีดวัคซีนพี่น้องค่ะไลฟ์สดแต่เช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับ ผัดกะเพราข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ผัดกะเพราข้าวไรซ์เบอร์รี่ พี่น้องค่ะ ค่ะ อาหารจานเดียวพี่น้อง เยอะแยะเลย เป็นไดบูผัดกะเพรา ผัดกะเพราก็มี หอยลายค่ะพี่น้องค่ะ ผัดกะเพราหอยลาย กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ <laughs> รสชาติกลมกล่อม กินแล้วไหมพี่น้องคะ ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งให้เรามีถึงทุกวันนี้ มีกินมีอยู่ <laughs> พี่น้องคะ ขอบคุณทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสัตว์ ขอบคุณหอยที่ได้มาเป็นอาหารของแม่พี่นีนะคะ ขอให้หอยกับหมู ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีค่ะพี่น้องค่ะ คือจังเขาเจ้า อธิษฐานก่อนกินข้าวพี่น้องค่ะ คนนั้น คนนับถือศาสนาทิเบตจ้ะพี่น้อง เห็นจานสวยๆบ่จ้ะ เห็นจานสวยๆไหมคะ เห็นจิ เฮียลงได้นี่ พี่น้องคะ มื้อนี้สิไปฉีดวัคซีนเป็นจั่งใดบุนี่ บ่ฮู้คือกันจ้ะพี่น้อง กะเพราทำเองค่ะพี่น้องคะ ต้องซื้อต้องหยัง กะเพราก็มีอยู่ในสวนจ้ะพี่น้อง แครอทนิดหน่อย พอให้มีสีมีสันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง เรื่องลูกสาวพี่น้องคะ ลูกสาวอยู่สวิตเซอร์แลนด์เบิดพี่น้องค่ะ ลูกสาวสามคน อยู่นำพ่อเขา เป็นหยังเขาจั่งได้อยู่นำพ่อบัดติพี่น้องค่ะ เพราะว่าย่า ลูกสาว เขียนจดหมายหาทนายความว่าเขาสิอยู่นำพ่อเขา พี่นี่เลยได้ออกจากบ้านพี่น้องค่ะ แต่ก็บ่ได้เศร้าโศกเสียใจดอกจ้าซุมื้อนี้เนาะ เรื่องผ่านมาโดนแล้วจ้าพี่น้อง เรื่องผ่านมา15 ปีแล้วพี่น้อง12 ปี12 ปีไม่ถึง15หรอกจ้ะ ตอนแรกก็เสียใจอยู่จ้ะพี่น้อง ว่าลูกบ่ได้อยู่นำเจ้าของ แต่พี่สาวของแฟนเก่าก็อยากให้คืนดีกับน้องเพิ่นอยู่จ้ะ แต่ว่าพี่นี่ตัดสินใจแล้วจ้ะว่าสิใช้ชีวิตกับคนใหม่จ้ะพี่น้องค่ะ แต่กี้ก็บ่แน่แต่พี่น้องตั้งแต่บ่ทันเจอคนนี้ แต่ว่าเราก็ดีอยู่แฟนเก่าก็ดี แฟนเก่าเราก็ดีอยู่จ้ะ แต่ว่าเขาเป็นคนดื่มคักพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็พยายามถามตัวเอง ว่าสิไปหรือสิอยู่ นั่งถามตัวเอง10 กว่าปีพี่น้อง ว่าสิอยู่กับผู้นี้หรือสิไป คนสวิตจ้ะพี่น้องค่ะ คนนั้นแฟนเก่า พูดถึงแฟนเก่าอยู่สวิตแล้วจ้ะเนาะคนแรกคนไทยก็คือเพิ่นตายไปแล้วก็บ่ต้องเว้าถึง เนาะพี่น้องค่ะ แฟนเก่า นั่งถามตัวเองถึง10 กว่าปีพี่น้องคะ มีคนว่าให้พี่นี่ว่า เป็นหยังคืออดได้ถึง18 ปีว่าซั่น เป็นหยังคืออดที่อยู่นำสามีผู้เก่าคันเล่าบ่ดี เป็นหยังคืออดได้18 ปีเป็นหยังคือทนได้18 ปี เพราะอีหยังพี่น้องคะ ก็เพราะลูกนั่นแหละจ้า เพราะลูกอย่างเดียว เว้าไปหลายมันสิแค้นเนาะจ้ะเนาะ เว้าไปหลายมันสิแค้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิกินข้าวบ่ลง <laughs> แต่ว่าเราก็อยากมาหาพี่นี่อยู่เมืองไทยอยู่จ้ะ มาหาแบบว่ามานอนอยู่บ้านแม่จ้ะแต่ว่าพี่นี่รับบ่ได้ พี่นี่รับบ่ได้ที่เราสิมาอยู่บ้านนำแม่จ้ะ มาอยู่2 อาทิตย์นึงดอกจ้ะ เขามาเที่ยว เขาอยากมาอยู่บ้านนำ2 อาทิตย์พี่นี่บ่รับ ย่านเขาเป็น คนเขาเป็นคนขี้อิจฉาแม่จ้ะพี่น้องผัวเก่านะ เขาเป็นคนขี้อิจฉามาก ก็สิรู้ว่าเขาอิจฉาที่พี่น้องค่ะ ทีนี้ซื้อรถใหม่ ซื้อรถใหม่ๆเลย พี่น้องค่ะ แล้วบัดที่นี่2-3 มื้อ 2-3 เดือนหรือยังใดนี่ล่ะจ้ะมันโดนแล้วเนาะพูดถึง รถพี่นี่มีห้อยขีดนะจ๊ะโอ๊ยขอโทษหลายๆเขาเฮียปากพี่น้องเว้าหลายก็เลย <laughs> เขาเอากุญแจไปขีดรถอันประตูรถพี่นี่แม่จ้ะ ยาวลาดฟาด พี่นี่ก็ว่ามันไผเฮ็ดเนาะ บ่ฮู้ว่าเราเฮ็ดได้ทีแรก บ่ฮู้ว่าเราเฮ็ด คือทบทวนไปหลายๆ คือทบทวนไปพฤติกรรมของเราเฮ็ดกับพี่นี่จ้ะ พี่นี่เลยมั่นใจว่าเป็นเราเฮ็ดจ้ะพี่น้อง พี่นี่เลยว่าเราเป็นผู้เฮ็ดบัดนี้คันสิหายมาบ้านหาจั่งสิตอนเรามาเที่ยวเมืองไทยกับลูกสาวจ้ะพี่น้อง พี่นี่ก็ไป พี่นี่บ่กล้าเอาเรามาบ้านเลยพี่น้อง เพราะว่า ย่านเราอิจฉา ย่านเราแบบว่าเผาบ้านเฮาแม่จ้ะพี่น้องค่ะย่านอยู่เด้12 14 มื้อเขามาอยู่นำเฮาบ่ฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดมื้อใดแม่จ้ะ พี่นี่ได้บ่ให้เรามาแต่ว่ากะ คิดนำก้นกะ ใจดำอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง คิดนำก้นกะใจดำอยู่จ้ะ ถ้าคิดในแง่ที่ว่า เขาก็อุ้มชูเฮามาไต่ตั้งหลายปีเนาะจ้ะเนาะพูดถึง ก่อนเฮาสิได้มาถึงมื้อนี้ ก็ย้อนเขาพี่น้อง ย้อนเขาออกไปสวิต แต่ว่า ก็เสียใจอยู่จ้ะพี่น้องค่ะแล้วก็ มื้อที่ไปรับเล่าอยู่สนามบินอุดรนะจ้ะพี่น้อง เราลงจากเครื่องมา พี่นี่ไปรับเอาแต่ลูกจ้ะพี่น้องค่ะมาบ้าน ไปรับเอาแต่ลูกสาว ลูกสาวมาอยู่นำ2 อาทิตย์ ลูกสาวมาอยู่นำ2 อาทิตย์จ้ะพี่น้อง บัดที่นี่ หลังจาก2 อาทิตย์ไป พี่น้องคะ พี่นี่กัน นัดกันกับเล่า นัดกันกับแฟนเก่าว่า สิเอาเสื้อผ้า ลูกสาวเราซื้อหลายเนาะลูกสาวมาเมืองไทยเขาก็พยายามสิ ซื้อเสื้อผ้าหลายๆจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันถูกเนาะอยู่เมืองไทยพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ พ่อเขาสิไปภูเก็ต เขาก็เลยเอาเสื้อผ้าไปฝากพ่อเขาเพราะว่าย่านขึ้นเครื่องบ่ได้ตอนเขากลับพี่น้องเพราะว่า ของเขาหลาย เสื้อผ้าทั้งของอยู่ของกินพี่น้อง บัดนี้ เขาสิไปภูเก็ตบ่จ้าแฟนพี่นี่บัดนี้พี่นี่ก็เลยนั่งรออยู่หม่องเขา รอคนขึ้นเครื่องแหมจ้ะแฟนก็มา พี่นี่บ่เหลียวเบิ่งหน้าเขาเลย พี่นี่ใส่แว่นดำพี่น้องคะ มองอยู่เพดานพุ่นพี่น้อง ความที่เครียดนี่กัน เพราะว่าพี่นี่ มือแยกทางกันนะจ้ะพี่น้องคะ เขาเปลี่ยนสายยู่กุญแจพี่น้องเขาเปลี่ยนกุญแจบ้านเลยเขากลัวว่าพี่นีจะเอาไปขโมยเอาของพี่นีพี่น้อง จ้ะ นี่แหละ ฝรั่งถ้ามันเครียดแล้วมันเครียดคักได้พี่น้องค่ะ ฝรั่งถ้ามันเครียดมันเครียดคัก เครียดบ่ให้อภัยเลย ฝรั่งถ้าฮักก็ฮักหลายพี่น้อง ถ้าซังก็ซังหลายเด้ ถ้าซังเป็นคนอื่นไปเลยเด้พี่น้องค่ะ เสื้อพี่นี่นี่ พี่นี่ผ่านมาแล้วประสบการณ์ ชีวิตคู่พี่น้องค่ะ ตีกันกับพ้องกัน ตีกันหลายเทื่ออยู่จ้ะพี่น้องค่ะ ใครตัวเขาบ่บีบคอตาย แก้ปัญหาบ่ตกพี่น้องค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ถูก เฮ็ดอิหยัง ก็มีแต่ผิดเบิดพี่น้องค่ะคันเขาสั่ง เขาเป็นคนดื่มเหล้าแล้วเขาเป็นคนคล้ายๆว่าเป็นโรคแอลกอฮอล์ซึมยับพี่น้อง โรคแอลกอฮอลิซึมนี่ มันสิเฮ็ดให้คนที่เป็นภรรยาเป็นเมียผู้ข้างๆนี่ สิป่วยคือกันเด้พี่น้อง ป่วยคือกัน ป่วยใจ ป่วยว่า เอ้า มันเป็นความผิดของเฮาบ่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ทั้งๆที่จริงแล้วเป็นความผิดของเขา เขาเห็นแก่โต เห็นแก่โตหยังติพี่น้องคะ เห็นแก่โตที่เขาเอาเงินไปดื่มเหล้า แล้วเขามาแบบว่า บังเบียดเงินที่เขาให้มากินมาอยู่กับลูกจ้ะพี่น้อง เขาบังเบียดที่เฮาให้เงินเฮามากินมาอยู่กับลูกกับเขานั่นล่ะ นั่งยากพี่น้องค่ะ แล้วก็พี่นี่ก็เขาก็บ่ได้ให้เงินหลายมากมายก่ายกองดอกจ้ะพี่น้องค่ะ เขาบ่ให้หลายดอกจ้ะ เขาให้ประมาณ คนสี่คนในครอบครัวเขาให้เงิน 1,200 1,500 ให้ 1,500 อยู่จักเดือนบุบ่รู้จ้ะพี่น้อง ให้ 1,500 สวิส แล้วเขาก็มาให้ 2,000 1,250 แล้วก็พี่นี่ก็หางานทำพี่น้องค่ะ หางานทำแล้วแฮ่งผิดกันแฮงบัดนี้ เฮาบ่มีเวลาดูแลลูก เขาก็ใส่ร้ายป้ายสีให้ลูกฟังว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็เลยเป็นฝ่ายผิดเบิดจ้ะพี่น้อง ลูกก็เลยฮักเขา ว่ามันเป็นจั่งซั้นจ้ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น ผู้ชายฝรั่งบางทีกะมีขี้อิจฉา มีแบบว่า ร้อยเล่ห์ เป็นคนร้อยเล่ห์แฟนสามี สามีคนเก่า ปลุกปั่นหัวลูกให้ฮักเจ้าของพี่น้องค่ะ ปลุกปั่นให้ลูกอยู่นำเจ้าของ ตามธรรมดาพี่นี่ก็สิเป็นผู้อยู่ครองบ้านนั่นจ้ะ กับลูกนะจ๊ะเนาะ ตามกฎหมายของฝรั่ง ตามกฎหมายของสวิส ถ้าเกิดการหย่า การฟ้องหย่ากันขึ้นมานี่ ผู้หญิงสิเป็นฝ่ายอยู่กับลูกจ้ะพี่น้อง แต่บาดที่นี่กฎหมายเขามีกฎหมายมาใหม่คือ เด็กน้อยที่อายุ 16 ปีขึ้นไป เขามีสิทธิ์ที่สิเลือกคนดูแลนะจ๊ะ เลือกพ่อหรือเลือกแม่จั่งซี้ เขาเลือกได้จ้ะพี่น้อง เฮาบ่มีคุณสมบัติ เพราะว่า เงินเดือนเฮาก็บ่หลายจ้ะพี่น้อง แล้วการ แล้วก็เฮาก็ทำงานตอนคืนเนี่ยจ้ะพี่น้อง ร้านอาหารเขาต้องทำงานถึง6 ทุ่มพี่น้องตี 1บางที่ค่าคนหลาย เริ่มบ่าย 2เลิก6 ทุ่มหรือตี 1ลูกก็นอนหมดแล้วจ้ะเฮ็ดอยู่หันประมาณ 4-5 เดือน จ้ะ มันเป็นสั่น ก็ก่อนก็สิได้เลิกล่ากันละ แต่ตอนนี้เจอคนใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง เจอคนใหม่คนใหม่กะ ถือว่า เลือกถืออยู่พี่น้องค่ะ คล้ายๆผู้ดีอังกฤษพี่น้องคนสวิตแล้วจ้ะ เพราะว่าเขาสิบ่มีจม เขาสิบ่มีฮ้าย เขาสิมีแต่เว้าดีๆนำแหมพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพร เสื้อผ้าหน้าแพรเขาก็ซักให้พี่น้องค่ะแฟนผู้นี้ แฟนคนใหม่ แต่ว่าพี่นี่ก็ทำงานหนักอยู่ดอกจ้ะพูดถึงก็ทำงานสวนทำงานลกหญ้า ตัดหญ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราก็ทำงานผู้ชายจ้ะพี่น้องขนของหนักๆเฮ็ดอันนั้นแต่ต่อน้ำต่อในต่อนี่เพิ่นเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เพิ่นเก่ง ฝรั่งเก่งก็มีได้อจ้ะฝรั่งเฮ็ดบ่เป็นก็มีจ้ะพี่น้อง แผ่นสปริงเกอร์น้ำสวนมีแต่เล่ากับเมียเมียเป็นผู้ขุด ผัวเป็นผู้วางท่อพี่น้องค่ะ ถ้ามันจ้างก็สิเป็นแสนพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง นี่เฮ็ดเอาเอง <laughs> ทำเอาเองจ้ะพี่น้องนั่งยากยาก พี่นี่เป็นคนนั่งยากเพราะว่ารถมอไซค์ล้มจ้ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้หัวเข่ามันบ่ปกติ คลิปละคำพี่น้องคะ คลิปละคำจ้ะพี่น้อง น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ ภาษาฝรั่งเศสเขาว่า sauce de poisson sauce sauce แปลว่าซอส poisson คือปลา de คือ the นั่นแหละจ้ะพี่น้องซอสซอสน้ำปลาจ้ะพี่น้อง ภาษาฝรั่งเศสจะให้คลิปละคำจ้ะพี่น้องคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้พี่นี่เนี่ยด้วยจ้า มื้อนี้สิไปฉีดวัคซีนจ้ะพี่น้องก็เลยไลฟ์สดตอนเช้าค่ะพี่น้องคะแต่ว่าแดดหยังก็บ่มีดอกจ้าแต่ว่ามันเป็นครึมๆอยู่จ้ะพี่น้องมันบ่ทันแดดถ้าแดดมานั่งบ่ได้ดอกจ้าแถวนี้ ละพี่นี่ก็สิเป็นรับเพื่อนไปนำที่ตัวอำเภอค่ะพี่น้องอยู่อนามัย อยู่โรงพยาบาลน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องเขานัด8:30เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆแล้วจ้ะพี่น้องคะ โอเคนะคะ พี่นีเมียฝรั่งNSP Channel ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่ ให้พี่นีด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ